TOA Walltex สร้างสรรค์ลวดลายได้หลากหลาย
ด้วยอุปกรณ์ที่หาซื้อได้ง่ายๆใกล้บ้านคุณ การสร้างลวดลายให้ผนัง เราจะทำการสร้าง texture ด้วย TOA Walltex จากนั้นจะเพิ่มมิติให้ผนังด้วยสีทับหน้าให้สวยงาม
วันนี้เราจะมาสร้างลาย Dent ด้วยอุปกรณ์ลูกกลิ้งรังผึ้งจาก ที โอ เอ จะมีขั้นตอนยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
ก่อนอื่นเราต้องทำการเตรียมพื้นผิวก่อน ผนังปูนเก่าต้องทำการทาสีรองพื้น ที โอ เอ Quick Primer หรือรองพื้นปูนเก่าทั่วไปของ ที โอ เอ เพื่อช่วยปรับสภาพพื้นผิว และช่วยให้การยึดเกาะดียิ่งขึ้น สำหรับพื้นผิวปูนใหม่ สามารถทาสี ที โอ เอ Walltex ได้เลย
เรามาเริ่มสร้างลวดลายให้ผนังด้วย ที โอ เอ Walltex โดยเราจะใช้ลูกกลิ้งรังผึ้ง ต้องบอกก่อนว่าไม่สามารถใช้ลูกกลิ้งธรรมดาได้ เพราะเนื้อสีของ ที โอ เอ Walltex มีความข้นหนืดสูง
ก่อนใช้งานต้องผสมน้ำสะอาด หกร้อย มิลลิลิตร หรือเทียบเท่าน้ำเปล่า หนึ่ง ขวด แล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน
โดยจะกลิ้งสีให้ทั่วผนังจำนวน หนึ่ง เที่ยว ทิ้งสีให้แห้งหมาดๆ สามถึงห้า นาที จากนั้นใช้ลูกกลิ้งเปล่ากลิ้งเบาๆให้ทั่วผนัง เราจะสร้างลายผนังให้สวยงาม
จะใช้ลูกกลิ้งเรียบที่จุ่มทินเนอร์เบอร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วกลิ้งขึ้นลงเบาๆบนพื้นผิวที่สร้างลวดลายไว้ให้ทั่วผนัง
แล้วทิ้งให้ผนังแห้ง แปด ชั่วโมง ถัดมาทาสีรองพื้น ที โอ เอ Quick Primer จำนวน หนึ่ง เที่ยว เพื่อช่วยให้สีทับหน้ามีการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้น รอแห้ง สองถึงสี่ ชั่วโมง มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ทาสีทับหน้าด้วยสี Super Shield เบอร์
โอ หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
ขั้นตอนนี้สามารถเลือกเฉดสีในพาสสีของ ที โอ เอ ได้ตามความต้องการเลยครับ
โดยจะทาทั้งหมด สอง เที่ยว ในแต่ละเที่ยวทิ้งไว้ให้แห้ง สอง ชั่วโมง
แค่นี้เราก็จะได้ผนังที่มีลวดลายที่สวยงาม ที่คุณก็ทำเองได้ง่ายๆด้วย ที โอ เอ Walltex สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าและตัวแทนจำหน่าย ที โอ เอ ทั่วประเทศ
Inspire better living.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับการสร้างลวดลายให้ผนังจาก ที โอ เอ